เห็นชัดว่าฟีเจอร์ใหม่ๆใน One UI 8.5 จะทำให้ Samsung Galaxy กลายเป็นอุปกรณ์ที่ยิ่งน่าติดตามยิ่งขึ้น แต่เห็นไหมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่มีความหมายสำคัญมากๆในโลกของเทคโนโลยีมือถือที่เราใช้งานเหมือนกัน และนี่คือ 5 ฟีเจอร์ใหม่ที่จะทำให้คุณต้องรีบอัปเดตเพื่อไม่พลาด แผงควบคุมที่ปรับแต่งได้ ฟีเจอร์นี้ทำให้คุณสามารถปรับปรุงแผงควบคุมให้เหมาะสมกับตัวคุณเองได้คุณสามารถย้ายปุ่มเลื่อนและปุ่มกดต่างๆ ได้ตามความสะดวกของตัวคุณเองทำให้การเข้าถึงสิ่งที่ใช้บ่อยง่ายขึ้นอีก ทั้งยังสามารถเพิ่มหรือลบฟีเจอร์ต่างๆ ได้ตามความต้องการช่วยให้คุณควบคุมการตั้งค่าด่วนได้อย่างเต็มที่มันเหมือนกับการปรับแต่งห้องของคุณเพื่อให้เหมาะสมกับตัวคุณเองและสะดวกสบายมากขึ้น แอปที่ออกแบบใหม่เพื่อดีไซน์ที่สะอาดตายิ่งขึ้น Samsung จะทำให้แอปต่างๆ ดูสวยงามและสะอาดตาเพิ่มขึ้นใน One UI 8.5 ด้วยการออกแบบใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้นจากการทดสอบเวอร์ชันแรก ๆ เราก็เห็นว่าแอปต่างๆ เช่นแอปโทรศัพท์และแกลเลอรี่ มีรูปแบบที่ใช้งานง่ายขึ้น และมีฟังก์ชันที่จัดระเบียบได้ดีขึ้นทำให้การใช้งานของคุณง่ายและสะดวกขึ้น Samsung DeX ที่ได้รับการปรับปรุง ฟีเจอร์นี้ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนการใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นแบบเดสก์ท็อปได้ และก็จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย One UI 8.5 ที่สามารถมีเดสก์ท็อปที่แตกต่างกันได้สูงสุด 4 เดสก์ท็อปบนสมาร์ทโฟนในการเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาดใหญ่ทำให้การใช้งานแบบ multitasking ของคุณง่ายขึ้น และสะดวกขึ้นกว่าเดิม ข้อความเสียงโดยตรง Direct Voicemail ฟีเจอร์นี้ทำให้คุณสามารถได้รับข้อความเสียงโดยตรงจากผู้โทรเมื่อคุณพลาดสายได้ง่ายขึ้นทำให้คุณไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดข้อความสำคัญอีกต่อไปคุณสามารถตั้งค่าให้สายเข้าไปยังข้อความเสียงโดยตรงหลังจากมีสายเรียกเข้าในช่วงเวลาที่กำหนดได้ด้วย ซึ่งเหมาะมากในช่วงเวลาที่คุณกำลังยุ่ง หรือไม่สะดวกในการรับสาย แต่งภาพด้วย AI ที่พัฒนาขึ้น ฟีเจอร์นี้ทำให้คุณสามารถแต่งภาพด้วย AI ที่ง่ายและรวดเร็วขึ้นคุณสามารถลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกได้ง่ายๆเพียงแต่ครั้งเดียวการปรับปรุง AI ช่วยให้คุณแต่งภาพและปรับแต่งภาพได้อย่างง่ายดายและทำให้ภาพของคุณสวยงามยิ่งขึ้น นี่เป็นเพียง 5 ฟีเจอร์จากอีกหลายอย่างใน One UI 8.5 ที่จะทำให้คุณต้องรีบไปลองใช้งานเพื่อไม่พลาด แต่นี่ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่มีความหมายสำคัญมากๆในโลกของเทคโนโลยีมือถือที่เราใช้งานเหมือนกันคุณคิดว่าฟีเจอร์ใหม่ๆนี้จะทำให้คุณต้องรีบอัปเดตเพื่อไม่พลาดหรือไม่ คุณคิดว่าฟีเจอร์ใหม่ๆนี้จะทำให้การใช้งานของคุณง่ายและสะดวกขึ้นอย่างไร มีความคิดเห็นอะไรไหม มาแบ่งปันเพื่อเป็นการเติบโตร่วมกันในโลกของเทคโนโลยีมือถือดีกว่า